เป็นไงบ้างครับความรู้สึกแรกที่เห็นเครื่อง
อ่าดีครับชอบตรงตามที่อยากได้ทั้งหมด
อ่า
ครับ
แล้วงานประกอบเป็นไงบ้างที่เห็น
อ่าเนียบครับสายข้างหลังดีมากครับ
ตัวสเปคนี่คือจริงๆแล้วตอนแอดมินเขาแนะนำกับที่ลูกค้าดูมานี่โอเคไหมถูกถูกต้องตามที่ต้องการไหม
เอ่อเกือบหมดครับมีมีที่แนะนำเพิ่มคือตัวอัพเมนบอร์ดแล้วก็
อ่า
มีที่ผมเพิ่มตอนหลังก็คือเพิ่มแรมกับ
ครับ
กับตัวพัดลมอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าส่วนทางลมอะไรต่างๆผมก็ดูให้ตามที่นี่เนาะ
ครับ
ถึงตรงนี้ปุ๊บนี่ร้าน d-bug ถ้าให้ ให้ดาวเต็มห้านี่ให้กี่ดาวครับ
เต็มห้าครับให้
ครับผม
อ่าสี่จุดห้าแล้วกัน
สี่จุดห้า โอเค ได้ครับคุณนิฟขอบคุณครับครับ
โอเค ครับครับสวัสดีครับ
ที่ d-bug ครับเราจัดสเปคใหม่ทุกเครื่องไม่ว่าคุณจะวางงบประมาณมาเท่าไหร่หรือเน้นการใช้งานแบบไหนทุกเครื่องเราเน้นงานประกอบเก็บสายด้วยความเนี้ยบแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นเครื่องงบเท่าไหร่อยู่ในมาตรฐานเดียวกันทั้งหมดรวมถึงการ test เครื่องต่างๆจะทำให้เรียบร้อย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อนจัดส่งบริการหลังการขายตลอดอายุการใช้งาน